ถึงแล้วนะฮะที่ริมทะเลนะฮะใช่ไหมคุณพ่อ <laughs> คิดว่าได้กี่ตัววันนี้ คิดว่าได้กี่ตัววันนี้ <laughs> วิ่งไปแล้วไม่ไม่เข้ากล้อง <laughs> เออบรรยากาศดีเวอร์ทุกคนบรรยากาศปังปุริเย่ ตกไทยไหนแม่แถวนี้เหรอ ส่วนมากเป็นปลาอะไรอ่ะที่ได้นี่ ปลาฉลาม ส่วนมากจะได้ปลาฉลาม ลงมาจ้ะ สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับนะฮะตอนนี้นะทุกคนพี่วีกำลังจะไปตกปลาวีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวจะไปจะพาตกปลาที่ไหนไม่รู้เหมือนกันซึ่งคุณคุณพ่อจะอยู่ข้างหน้า แล้วสิ่งที่สำคัญนะต้องพาไอ้นี้มาด้วยเนี่ยกอยยากันยุงไม่รู้ว่าตอนนี้เวลาคือเกือบเอ่อหกโมงเลยนะแต่ไม่รู้ไปตกปลาที่ไหนเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกของวีที่ได้ตกปลานะซึ่งก็ได้ประสบการณ์ใหม่ตกปลาเออไม่เคยตกปลาเลย อ่าตรงนี้ก็จะเป็นทะเลแล้วมันจะบอกว่าตอนนี้คือแบบ ดวงอาทิตย์สวยมากทุกคนเดี๋ยววิให้ดูเนาะ นัว เล่นๆหน่อยตัว ไม่ต้องเร็วก็ได้เดี๋ยวอันนั้นทุกคนดวงอาทิตย์อ่ะ เออไหนวะ อ่านลงเลยนู่นนู่นสวยมาก บรรยากาศเย็นๆตกปลา คือวีวีไม่เข้าใจแฟนตัวเองนะอยู่ดีๆก็จะไปตกปลาอยู่ดีๆก็จะไปซื้อตกฉันก็งงอยู่มันแต่แล้วแต่อารมณ์เขา เนี่ยทะเลทุกคนก็ คิดว่าได้ปลากี่ตัว
โอ้ย มันเยอะแยะแล้วแต่ให้ บอกไม่ได้
<laughs> บอกไม่ได้เดี๋ยวรอลุ้นนะทุกคนตอนนี้ทุกคนวีถึงแล้วนะฮะที่ริมทะเลนะฮะใช่ไหมคุณพ่อ <laughs> คิดว่าได้กี่ตัววันนี้ คิดว่าได้กี่ตัววันนี้ <laughs> วิ่งไปแล้วไม่ไม่เข้ากล้อง <laughs> เออบรรยากาศดีเวอร์ทุกคนบรรยากาศปังปุริเย่ ตกไทยไหนแม่แถวนี้เหรอ ส่วนมากเป็นปลาอะไรอ่ะที่ได้นี่ ปลาฉลาม ส่วนมากจะได้ปลาฉลาม ลงมาจ้ะ ดวงอาทิตย์กำลังจะลงอ่ะ
นี่ป้าบอกว่า
ไม่ค่อยมีคนนะช่วงเย็นเนาะแม่เนาะ ดีแล้วแหละ ไม่ต้องคาราคาซังเยอะเกิน เดี๋ยวรอลุ้นนะทุกคน
ย่อก็เลยนะ
ตัวปกติจะตก ปลาถึงเวลาไหนเนี่ยกี่ทุ่มแม่
ประมาณสองทุ่ม
สองทุ่ม
น้ำลงก็กลับ
อ๋อ
ง่วงก็กลับ
สองทุ่ม มีไฟไหมดึกๆเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีไม่เป็นไรเรามีโทรศัพท์
ไฟฉาย
ไม่ทำไปทำไม
เอาเย็นวางนิดนึง
อยู่ฟัง
ไหนไหนไหน
มองอัพเอาด้วย
อ๋อ เวลาตกปลานี่เขาใส่กล้วยเหรอ นี่เห็นกล้วยอยู่ในถุง อ๋อจริงเนี่ย
ก็พามากินเลยกล้วยไง
เดี๋ยว ทุกคนได้ดูนะ
กล้วยเขาไว้กิน
นี่อ๋อไว้กินไม่ใช่ไว้ตกปลา
ไว้หิว
แล้วในนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละเหยื่อมัน
นั่นเลยเหยื่อมัน
นอนเหรอ
นอนว่ะ
อุปน
เอาด้วย
เขาเรียกอะไรนะ
เอาด้วย
นี่ทุกคนอะไรก็ไม่รู้
ไส้เดือนทะเล
ไส้เดือนทะเลจริงไหมอ่ะ
เอา
จริง
อ๋อนี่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  น่ากินอย่าเอาไปผัดได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอลุ้นนะทุกคนว่าจะได้ปลาอะไรฉันก็ตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรกอยู่ยะลามาสตูตกปลาเนอะทุกคนคุณพ่อเริ่มแล้ว ว้าว เนี่ยวิถีชีวิตคนง่ายๆตกปลา เคยดูนะแต่ว่าไม่เคยตก อ่ะนี่ก็จะเริ่มเหมือนกัน
ไปไกล
เดี๋ยวก็จะไปฝั่งนี้ ไล่แล้วหนึ่ง อืม ตากุยะ ว้าว ไกลขนาดนี้ได้ตัวใหญ่แน่ๆเลย รอลุ้นนะทุกคนว่าจะได้กี่ตัวปลาอะไรเนี่ยวีก็ไม่รู้เหมือนกัน
ๆไม่ที่เตะป้องหมด
บิสมิลลาห์ นั่งริมทะเล
ดูเด็กของปลาขาด
รอปลา นี่ได้แล้วทุกคนเป็นปลาอะไรเนี่ย
ปรากฏทะเล
ปลาบึก ไหนไหนดูใกล้
อย่าอย่าโดนน้ำ
จะดูใกล้ๆปลาอะไรนะ
ปรากฏทะเล
ปลากดทะเลแสดงว่าทำแกงส้มอร่อยเออตัวใหญ่มาก <laughs> กิโลนี่ กิโล ได้แล้วตัวหนึ่งกว่าจะได้นะใช้ระยะเวลาสิบนาทีอยู่นั่งอยู่บนก้อนหินแบบเนี้ย แล้วก็บุงงงเธอจะบอกให้เลยก็บุงงงมาก
ทำไมเอาเยอะเลย
เข้าใจนะคนที่แบบว่าหาปลาในทะเลกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ขนาดนั่งอยู่แบบนี้ตกแบบตกเบ็ดแบบเนี้ย ยังแบบยังแบบ ยังยังไงอ่ะแบบรู้สึกแบบกว่าจะได้แล้วคนที่แบบ ลงเรือไปทะเลอาทิตย์ละครั้งอะกลับมาโอ้โหแต่ว่ารายได้ดีนะทุกคน นี่
อย่าข้ามเบ็ด
ไม่ได้ข้าม
อะไร
มาเยือ
อ๋อ
รอ
มันจะคล้ายปลาดุนะทุกคนนะนี่ไม่ใช่ปลาดุ
ปลาโกด
ใช่ปลากด เก่งส้มมาเลยนี่ เฮ้ยรอลุ้นว่าจะได้กี่ตัวคนคุณพ่อก็ได้อยู่ ใช่ไหม ปลาเหมือนเมื่อกี้ปะ
เหมือนกัน
อ่าได้แล้วสองตัว คือทุกคนวิจะบอกว่าคุณพ่อได้ตัวใหญ่มากซึ่ง
ใหญ่มากโอ้
ซึ่งแฟนตัวเองได้ตัวเล็กเพราะคุณพ่อมีบุญเยอะเพราะว่าเนี่ยชอบบ่นพอมันบ่นแล้วมันก็ได้ตัวเล็กไอ้น่ะเนาะ บอกแล้วอย่าบ่น เดี๋ยวรอลุ้นดิว่าจะได้ตัวใหญ่ขนาดไหน ขออีกรอบได้ปลาปลาอะไรนะ ตัว ขออีกรอบ
ปลาเบ็ด
ไม่ไม่ปลาอะไรขออีกรอบ
ปลาโกด
ปลากดดูแล้วไปถามไม่ได้เลยเบือนทำหน้าเลยหนึ่ง อืม แบบบรรยากาศดีอ่ะทุกคน
อยู่ไม่นิ่งสักเดียว
อ่าโอเคอยู่ใกล้ๆก็ได้ไล่รถหนึ่งดูแล้ว อยู่ใกล้ๆอยู่กับพ่อดีกว่าพ่อโอเคกว่าไม่ชอบบ่นเลยนะ คือตอนนี้ทุกคนจะค่าหนึ่งทุ่มเลยเนาะ เพิ่งได้สองตัวกว่าจะได้แต่ละตัวคือแบบก็รอนานอยู่นะทุกคนทุกคนดูเลย อืม เป็น feel ที่แบบว่าเฮ้ย มันท้าทายตัวเองอ่ะ ไม่เคยดูเคยดูแต่ในทีวีเขาตกปลาไงแต่ไม่เคยแบบมานั่งกับตัวเองอยู่แบบนี้รอปลา ดูเขาตกเบ็ดเลย นี่ ลุ้นทุกคนว่าจะได้กี่ตัวนะ แต่ว่าตอนนี้คือกอยที่ไปซื้อยากันยุงยังไม่ได้ทานะเพราะว่ายุงไม่มีสักตัวเลย ไม่ค่อยมียุงนะตัวนะ ซื้อไว้เพื่อป้องกันตัวเองแต่ตอนนี้ยังไม่มียุง รอลุ้นนะทุกคนวิจะถ่ายทุกคนได้ดูว่าวิจะได้กี่ตัว คือตอนนี้ทุกคน ยุงเริ่มมาแล้ววิก็ต้องทานะฮะกอยอเริ่มมาแบบวิววิววิวบริเวณหูแขนแบบนี้แล้วก็ต้องทาไว้ก่อนป้องกันเพราะว่าตัวบอกว่า ประมาณสองทุ่มกว่าจะเสร็จตกปลาตกเบ็ดปลานะกว่าจะได้แต่ละตัวเออแต่เรามาตกปลาอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะกลัวจะไม่สบาย แค่เลือดออกเออ อืมทาที่หน้าได้ปะ ทาที่หน้าเนี่ยคาราคาซังเลยหน้าเทิน อืม กลิ่นมันโลชั่นเนี่ย เนี่ยยุงก็ไม่กล้ามาแหละที่ฉันน่ะ ตัวจะทาไหม อ้วน อ่ะ
กูว่ามึง
เดี๋ยวต้องไปทาให้แล้ว ทุกคนตัวใหญ่มาก
โอ้อยากทำมา
ส่องใกล้ๆอันนี้ปลาดุกทะเลเหรอ
ดูทะเล
โอ้นี่ปลาดุกทะเลทุกคนบ้า กี่โลเนี่ยลองเดา
ไม่ถึง
เจ็ดขีดเหรอเออไม่ถึงโลเจ็ดขีดตัวใหญ่มากรอลุ้นทุกคนจะได้กี่ตัวอันนี้ปลาดุก
ได้สามแล้ว
ครับผม
ก็โลของเรา
จับไปบ้าง
ได้กี่โลนะ นี่ทุกคน
เอ๊ะลงได้ลงได้ลง
อืม
แปลกแปลกแปลก
เรื่องนั้นแหละนะเรื่องนั้นไม่ต้องลง
สรุปได้กี่ตัวพ่อ สี่ห้า ทั้งหมดได้ห้าตัว ทั้งหมดได้ห้าตัวได้ปลาดุหนึ่งแล้วก็ปลาอะไรนะตัว ปลากด สี่ตัวก็เป็นห้าตัว ไม่ไหวแล้วสองทุ่มกว่าแล้วสามทุ่มแล้ว ไม่ไหวจริงๆทุกคน ห้าตัวทั้งหมดห้าตัว ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะ
แต่ก็จะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้วีนะสิ่งที่สำคัญทุกคนอย่าลืมกด subscribe หรือตะไคร้นะอิสระกูวะกูนี่ตัวโกติดออกงานตัวนี่ ไปละ